เด้อบ๊ายบายบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บปุ๊บบ๊ายบายเอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเนี่ยชาวใบเฟิร์น
สบายดี
<laughs> ตอนนี้อ่าบ่เตียงให้ชาวใบเฟิร์นเพิ่น อ่าล้างเห็ดพี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงซื้อมาแหละ เป็นห่ออยู่เนาะ อืม ก็เลยนะ สิให้ ชาวใบเฟิร์นปิ้งตำพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมบ่เตียงคิดอยากตำ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าตำใส่หมักพริกดิบเนาะ อ่า กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยท่านได้กินข้าวเช้าเนาะ อ่าไปไปล้าง ใส่ไปเพิ่นไปปิ้งตำบัดนี้เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้เราก็กำลังมา อ่าปิ้งหรือว่ามาย่างพี่น้องเอ้ย เรือนครัวก็สิหกๆหน่อยนึงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อ่า
มัน
แกะหน่อไม้ต้ม
ใช้เพชรบ่
อืมบ่เผ็ดปานใดก็ได้ นี่
สามหมากเนาะ
สามะพอเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลองเบิ่งปิ้งตำ แล้วก็กับ กินกับหน่อไม้ต้มเนาะทุกอย่างมีแต่ ของบ่เตียงซื้อมาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกแล้วก็หน่อไม้ต้มเนาะ ก็สิมากินลองเบิ่งบัดนี้ อ่าเพราะว่าเห็นแต่ตอนไปซื้อพี่น้องเอ้ยก็บ่เห็นตอนมาเฮ็ดกินจักเทื่อก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่าพี่น้องอาจจะสงสัยว่ากินกันจั่งใดซื้อมื้อแหละพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้ามันหลายดีก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่หลายก็ อ่าเฮ็ดกินเองจั่งซี้แหละเนาะบ่เตียงซื้อมาวานนี้ก็สามห่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอันเห็ดปวกแล้วก็เห็ดละโงกห่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็หน่อไม้ต้มซื้อมาแต่มื้อนั้นพู้นแหละเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ สาวใบเฟิร์นกำลังลงมือตำพี่น้องเอ้ย เพิ่นผู้
ตำผักบัวผักหอม
ตำผักก่อนว่าซั่น อืมตำผักแล้วก็มักพริก
สิแซ่บอยู่บ่นี่
แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็บ่จักแล้วเนาะ อืม นี่พี่น้องเอ้ย เออ เอาเห็ดลงบาดนี้ อืม ปิ้งบัดเพื่ออันน่ะ มันแหลกได้ก็บ่ได้หลายปานใดนะพี่น้องเอ้ยอะเหยาะอยู่เนาะ อืม ปังปังโคกแตกได้สาวเพิ่น
มันบ่นั่นปานใดมันบ่
อืม เป็นกระเบื้องพี่น้องเอ้ยมันก็ได้ดังอืม
ง่ายบ่
บ่เป็นหยังตำโลด
มุนเด้อคือเอาบ่มุน
อืม
เอามุนบ่
มุนเติบแหล้ว นี่พี่น้องเอ้ยโคกก็บักใหญ่เฮ็ดน้อยๆเนาะ เฮ็ดน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย อืม กลิ่นหอมห่วยๆพี่น้อง เห็ดปิ้ง หรือว่าย่างเห็ด เนาะ และย่างใส่เตาถ่านเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย สดๆร้อนๆเลยตอนนี้เนาะ มาปรุงพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อืม ใส่
ใจร้ายบ่บ่เดียว
<laughs> ไว้เลย เนาะพี่น้องเอ้ย
ผงนัว
ผมร่นได้บัดนี้ชูรสหรือว่าแป้งนัวพี่น้องเอ้ย อืม
ใส่น้ำปลาแล้ว
นี่ก็น้ำปลาอืม
ใส่สองอย่างนี่เลยเนาะใส่บ่ปลาแดก
ใส่สองอย่าง ปลาแดก อืม บ่ใส่ก็ได้ดอก
บ่มักบ่
บ่มักปานใดเนาะ บ่เตียงบ่ค่อยมักปลาแดกพี่น้องเอ้ย อืม ส้มเด้อซะ
ใส่ส้มบ่
เอ้า
ส้มกับมะนาว
ใส่ส้มแล้วส้มบักนาวหั้นแหล้วเนาะ เออ โอเคบัดนี้ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
ชิมบ่
อืมมาชิมเบิ่ง
จางหรือเค็ม จางยัง
พอดีแล้ว
ตัวนี้บ่
อืมพอเนาะ มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอเคเนาะ เรียบร้อย ได้ถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยไป ไป รับประทานนำกันบัดนี้
บ่เตียงเลยตามเพจเจ้านี่ฮ้อนคักขนาด
ฮอด ฮ้อนคักขนาด
<laughs> เพื่อแต่ก็แต่
เออ เหือแตกเลยพี่น้องเอ้ยชาวใบเฟิร์นเนาะ
ขนาดอาบน้ำใหม่ๆได้นี่
ป้าโธ่ โอเคพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็นอนถ่ายกินข้าวอยู่สบายดีล่ะ สบายดีกันไว้ สบายดีกันสบายดีพี่น้องกัน อ้า นอนรวยอยู่อันนี้ สบายดีกัน นมเบิดบ่ นมเบิดบ่ ห ใช้นมนะ
ชูจ้าสิ
ทูจ้าก่อนไปทูจ้าไว้
ป้ากับลูกป้ากับตานมน่ะ
ทักไปทูจ้าก่อนทูจ้าเอ้ อายเขินกล้องบ่อืม สาวก็เขินกล้องอ่ะกินถ่าแมงชงจี้ให้อยู่ อืม ผูกไปดึงไปใช่น่ะ มีตู้ยังชงนมให้อยู่
ลงก่อนลงหลักก่อน
สบายดีแน่แม่
สบายดี
อ่า สบายพี่น้องเลยเนาะ
สบายพี่ก็
อะไรน้อง
อืม
ลูกพี่ลูกพี่
พี่น้องก็หลายคนอยากเห็น พี่น้องเลยอ่าแม่บ่เตียงก็
แบบว่าแม่ให้
อาการก็ทรงๆโตเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อยามาให้เพิ่น สั่งยามาให้เพิ่นกินก็หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
ไอ้ดื้อเด้อ
นี่เนาะอ่า เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก่อนเดี๋ยวบ่เตียงสิอ่าเล่าให้ฟังพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
อยู่ที่นางขา
แกมันยังผ่านนะลูกละ
เจมานอนกิน
อ่ะกินกินบัดนี้กิน กินข้าวกินข้าวบัดนี้ เออ
ปีนในคุกได้ลูกเอ้ยเดี๋ยวเด้อเด้อ
กินข้าวกินข้าว
เอาว่าเขาเนี่ยเขาเนี่ย
มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เออไม่ซิม
อึ๊บ รับประทานอาหารน้ำกัน
เอ้า
กินข้าวกับตำเห็ดเนาะ
เอาลายก็ดอกเห็นเนาะ มันกินมันเบิดยังมาตักตักล่างเลย
กินข้าวกันยังจะกินข้าวกันยังเอิ้นพี่น้องกินข้าวด้วยลูกละ
เอาละ
พี่
กินกินถึงเจ้ากิน
กินข้าวเด้อว่าสิ
กินข้าวแล้วพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
อ่ะกินกิน กินไปนี่ลูกกินเลย
มุมก็อยากเป็นมืดนะสักหน่อยพี่น้องเลย
กินไปนี่ลูกกินไปนี่
โอเค
เออ เออเออ
มาพี่น้องกินข้าวอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ <coughs> เดี๋ยวบังกล้อง โอ้โห
เห็นป่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
อ่ะเห็นนมมืออีกเลยนมมือลูกหลานนมมือเนาะ
นมมือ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 เอ
เอ อ
อ ดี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 
แต่จะฟ้องมันเป็นอย่างมือเลย
สบายดีเด้อ ยูทูบเบอร์น้อยเด้อนี่ มาพี่น้องเอ้ยลงมือนำกันบัดนี้
กินหน่อยกินลูกกินหน่อย
เนาะอ่า ภาพมันก็อาจจะเป็นมืดแน่กินอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมนี่แหละ ตำเห็ด ชาวใบเฟิร์นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กิน
แล้วก็หน่อไม้ต้ม
เอามือจ้านี่กินแล้วเอ
ในต้มที่บ่เตียงซื้อมาแหละเนาะพี่น้องเนาะก็
อ
อ่า แล้วก็อันนี้ก็แกงหน่อไม้พี่น้องมีแต่หน่อไม้ นี่ก็แกงหน่อไม้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมา ตอนกลางเว้น จวดๆพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม นี่แต่ของบ่เตียงซื้อมาทั้งนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แกงกันละไหมต้มกันละไหม
อืม อ๋ออยากจับไปอ่ะ
แช่สรุป ตักทางนี้ก็จะตักบวงตักทางนี้เออเออ
อืม
งามอืม
กิน อืมเหี่ยชายเหี่ยชาย
เหี่ยอะไรกลัว เหี่ยอะไรกลัว
แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่กับข้าวงามพี่น้องเนาะ
กินกินกิน
อืม
เออ ตักหลายหลายดูตักหลายหลาย
กินช่วยหน่อยเหรอ
เบิ้งบอกว่า มันจะดิ่นมันจะดิ่นป้อนอะไรกันหนึ่งนะ กินหน่อยกินหน่อย เออ กินเบิดกันตั้งอยู่เด้อเด้อ กินเบิดกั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 นลูกเบิดกัน อืม
อืมอ้าวให้ลิ้นก็เหรอ
ได้ว่ะ
เหียไปละ ใช้แพ้ตัวนั้นนะ
อันเช็ด
แพ้มาเช็ด
นี่อันดำๆนั่นไหม
อันเนี้ย
เดี๋ยวมันจุดติดไปเลย
อืม
เปื้อนเหี่ยวมันได้จุดเหี่ยวมันได้เหี่ยวเหี่ยวเช็ดใช่
อืมเช็ดเช็ดเช็ดมันเปื้อนนะเช็ดเช็ด
อ่ะจับอยู่เปื้อน
ตัวก็จะเฮ็ดเฮียเฮ้ย
อ่า บายกันเป็นเหี่ยวกันนะอู้อู้ไม่ใช่เช็ดเหี่ยว
อืม
จุดเป็นยาแล้ว
ละ
ยาไปไป
จับจับ
ไปไป ไปป้อนไปป้อน
อืม
ไปป้อนเร็วเร็ว
อืม อย่างนอนมาจ้าง นอนมา นอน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 
นอนซะ ถ่ายกินนมนมหมดเลย
นอน อืม นอนเถอะพี่น้อง นอนง่ายเนาะ
แม่แม่แม่ท่านได้เย็นเลยลูกแม่ไปแช่น้ำอยู่ ท่านได้เย็น เย็นก็ลูกลูก
อยากกินนม ชงนมบ่ทันล่ะ
กูว่าแม่ยังชงไว้ไว้เบิ่ง
มาพี่น้องเลย อยากนมอย่างงอแง ว่ากินกะ
เออแม่ไปเบิ่งกันเด้อ แม่ไปเบิ่งกันเด้อ
เอามาใช้ช่องพิษไว้ได้ไหม นม
มึงแช่น้ำบ่
อืม แม่เริ่มชงนมไม่ให้อ่ะงอแงพี่น้องเนาะ อืมเอาเอา แม่มาแล้วแม่มาแล้ว เอามามามา อืม
ยังท่านเย็นยังท่านเย็น
อืม
คงกี่เลย
กิน
มาไม่อุ้มไปเอาไป
กินช่วยกันป่ะใช่กินช่วยกันป่ะ
เนาะแม่ละ
นมเล็ก
ก่อนก่อน ก่อนไม่เอาไม่เอาจี้ให้เด้อเด้อ
นมเล็กก็ช่วยฮะใช่ฮะ อืมพี่น้องหิวนม อืมเอานมมันกล้องให้เพิ่นกินก่อนเนาะ นมชงชงบ่ทัน
เดี๋ยว ทูจ้าอยู่ลูกทูจ้า
ทูจ้าดูทูจ้าเอ
เอ อ
อ
แต่ถูกคุณรู้
คนหู
มัน
อะลูกอะ
อืม
อะลูกอะ
แสบบ่แสบบ่มากินนมปะนมปะ
แสบตายจ้ะ มัน
อืมโอเค
มันมันแห้งๆกินลูกอย่าขันเด้ออย่าขันเด้อเด้อ
อืมอืมคือแล้ว ข้าวเช้าอย่างไรเนาะ
อย่าขันเด้อ
อืม
อย่าขันเด้อ
มา
เอ้ยนั่งลงอ่ะ
เอานั่งลงนั่งลงโคมปลาเข่านะฮะ นั่งลงนั่งลง
เอาของเจ้านี่ลูก
มากินมัน
กินนี่ถูก
ลงแม่ให้มา อยากได้นี่บ่ เบิ่งแม่ตัวนี้หายนี่หางมันนี่เอาเอาหางมันคือโอ้ยอย่าหักเอง
อืม
อืมกินเฮ็ดกี่ลายแท้ พระตัวนี้
หนักหน่อยเลย
อืม แซ่บแซ่บ
อืม
เยี่ยมเลยได้ได้เยี่ยมนะ
เยี่ยม เยี่ยมปะ
เยี่ยมที่ได้คนเยี่ยม
เดี๋ยว
เฮ็ดดูหาดูเฮ็ดดู
เยี่ยม
เยี่ยมเลยเยี่ยม
เฮ็ดดู
นิ้วโป้นิ้วโป้นิ้วโป้เยี่ยม
เยี่ยม
เอาขึ้นโป้นี่ เดี๋ยวเราไม่สาวทองว่านนี่บ่
แซ่บพี่น้อง เจ๋งไหมจะว่านเนาะ
แต่ว่าโอ้ว่าแต่ว่าเก่งไปดิ
อืม
ไม่ได้
อืม
เก่งมาฮ้อนฮ้อน
อืมเฮ็ดดินกว่าเฮ้ย
กว่า
โอ้
ของ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
กำลัง
กัดถิ่งกัดถิ่ง
กำลังคือดื้อพี่น้อง
กัดถุงกัดถุงกัดถุงไปทู
ฮะ
อืม
ฮ้อน
อืม
อืมอากาศมันร้อนฮะอืม
เห็นนะ เห็นว่าใจแท้ดูเลย กินแน่นอนเมื่อไรก็ยาแล้ว
มักว่าหรือไม่ เราชื่อไปให้อีก มักครับ
อารมณ์ตลอดอีเธอเอามือไปเลย กินกระเป๋าดำนึง
อืม
ไม่เคยมาเอาแล้ว
ได้กับป้ามีสิ เอาลูกเอา อืม เมื่อหายป้าจอยจะต้มต้ม
แม่แป้งบ่มาเอาบ่
บอก ใบโทกระติกอีแป้งอีกสิ มันหักสิโทษบอกอยู่เนาะ
ครับครับ
บ่มีเวลามาดำนาค่ะ
อืม เอาเอา
เอาลูกหลาน ไม่กว่ายังนั่งน้ำ
เอาเดี๋ยวเหรอ
ยาบอกกินจีจัน
สบายดีไหม สบายดีพี่น้องสบายดี
มืองามลูกมืองามลูก งาม
<laughs> จืดเลยไอ้จ้างได้มาหน่อย
สบายดี
ไข่เนาะไข่เนาะ มันครบบ่ มันครบอยู่บ่
โอ้ว่าให้สบายดีเพื่อจ้าโอ้ชูจ้าแล้วป้านมปึ้งเลย
จำเพชร พุจ้า อืม เยี่ยม เยี่ยม อืม
เยี่ยมนิ้วโป้เหรอสี่มือ
เยี่ยมไอ้ที่เยี่ยม ไอ้ที่
ยิ้มหวานเด้อ
ยิ้มบานยิ้มบานยิ้มบาน
บ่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 ยายายา
งามงาม
ยิ้มบานยิ้มบาน ยิ้มบาน
แมวห้องอะไรก็แมวบ่ ไปไหนได้
อยากนอนล่ะงอแงล่ะ
อืมพอนะ ห้องพอลูก พอ
นี่ป่ะ อีพ่อ
ห้องแม่ค่ะ ห้องแม่ค่ะ
ห้องแม่เหรอ ห้องแม่ก็กะ
แม่ห้องอะไรแม่อะ
หึ
เดี๋ยวว่า
ลึก
แม่สิลูก แม่เอ้ย แม่เอ้ย
ไปนอนเนี่ย ไปนอนไปเถอะไป
จีเอาไป
หาแม่นเนาะ มันกินนะมันเย็นนะ
เบิ่งแม่ซีบังเด้อจีกันเด้อ อืมแซ่บแท้นี่อ่ะ
ไปปาจี้ไปลูกไป นี่แค่ไหนเด่นแล้ว
จีเด้อจีเองเด้อ
มาใส่ช่องพริกนี่แหละเคย
แม่ว่าฉันมีแช่น้ำดีกว่า
แซ่บ
อืม
ไปไปเอาไปลูกไป
เอาเลยจีเด้อ
จี้แล้วว่าดูเฉยๆแม่ไม่ได้
งอน งองแง
เอ้าท่านได้ลูกอะไร ท่านได้ลูกอะ
งองแง
ได้ลูก
แกงหน่อไม้ สาวท้องอ้วนแกงตะบ้านนี่ กินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเนาะ กินแต่หน่อไม้แล้วก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้เนาะ <laughs> กินแต่หน่อไม้
อุ้ยเอาต่อเรือ
ตำเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยคักเข้ากันกับหน่อไม้ต้มเนาะ แซ่บ อืม
ต้มอยู่บนคืนนี่คือยังไงวะ
อืม
ต้ม
แกงหน่อไม้บ่เตียงกินหลายบ่ได้พี่น้อง
บ่นะไปล้างมา
โอ้ยอย่าคิดไปให้ปูไปหาได้ได้ได้
อืมพิษกระเพาะเนาะ
ไปหา ตัวทำมาหน่อยกิน เยอะ
อืม
ตึม
โอเค
นี่นะ
อิ่มละ
ทำไมได้แม่เพิ่นนี่เสื้อต้องสิมา แซ่บบ่ลูกแซ่บ
อ่ะพอแล้วไป
แม่บ่เคยกิน
กินแล้วเบิด
เก็บเลยกลับไปเพิ่ม
แม่บ่เคยกินแม่บ่
อืม
ลูกกินแล้วเบิด
กิน
เอาไปอีก
ไป
อิ่มละ
นี่ค่ะ นี่ค่ะกินซะ
อืม พอแล้วพี่น้องเลย กินลายแล้วขี้คร้านเนาะ กินแน่นท้องพอแล้วขี้คร้านพี่น้องเลย ต้องกินพอดีพองาม โอ้ย มาอิ่มเรียบร้อยภาพมืดเนาะ อยู่ในเฮือนพี่น้องเลย
ไก่เจ๊เนาะ
<coughs> มา อาจจะมืดๆในเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งหักทั้งตี
อืม นี่แหละ
อืม
เดี๋ยวบ่เตียงกาสิมา
น้อง
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องไอ้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เดี๋ยวพอแล้ว
อ่าแม่ แม่ใจอยู่ทางอ่าประเทศออสเตรเลียพี่น้องเอ้ยแล้วก็ แม่ตาเนาะ อยู่ทางอเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อ
ลบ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 เลย
อ่ายาสมุนไพรแหละเนาะอาหารเสริมแหละพี่น้องเอ้ย รวมทั้งเบิดนี่ก็มีห้ากระปุก เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ็ดพัน บาทพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะแล้วก็มาอัปเดตอาการของแม่บ่เตียงก็ จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยยังทรงๆโตเนาะเพราะว่า
มาพี่ลูกหลานมาพี่
มันให้มันปุบๆปับๆก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องค่อยเป็นค่อยไปหั่นแหละ
แล้ว
ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนั่งลงละมา อืมอืมอืมนั่งลงเด้อ อืม พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ อ่าได้แนะนำพี่น้องไอ้สิ่งดีๆหากไม้หากตอกหากยาสมุนไพรอยู่ไสก็ หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ ก็แนะนำกันมากันหลายก็อืมเพิ่นก็แนะนำบ่เตียงก็หามาเทื่อละอย่างเทื่อละอย่างพี่น้องเอ้ยก็ อ่ากินเทื่อละอย่างไปก่อนเนาะถ้ามันบ่ถูกก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กินอยู่ สองอย่างสามอย่าง ใส่ยากระปุกตัวหนึงนะไหม
ดูดิ ผักปูเอาลูกลงมันไปลงมาปูเดียว
ใช้ลูกละใช้เอากระปุกหนึ่งก็ได้
นี่เหรอ
อันนี้ก็แม่นพี่น้องเนาะอ่าเลิฟเซซามินสารสกัดงาดำพี่น้องเอ้ยก็ รักษาน่ะคือกันพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นว่าซอยได้รักษาน่ะไต อ่าซอยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่อันนี้ก็ จะเป็นหยังเนาะเพราะว่าบ่เตียงในในใน Facebook พี่น้องเอ้ยในใน YouTube เพิ่นก็เอาลง อ่า จักอ่านว่าจังใดพี่น้องเอ้ยภาษาอังกฤษเนาะชื่อมันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นเป็นเพิ่นมีคลินิกอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ยคลินิกรักษาไตโดยโดยเฉพาะหรือว่ารักษาหมักไขลังโดยเฉพาะเนาะเพิ่นก็ บ่เตียงเล่าอาการให้เพิ่นฟังก็ อ่าเพิ่นก็จัดมาให้ส่งมาให้พี่น้องเอ้ย ห้ากระปุกเนาะ เจ็ดพัน บาทพี่น้องเอ้ย ก็ เอ้า ป้าเห็นละเออ อันนี้ก็กับบ่เตียงก็สั่งมาห้ากระปุกอันนี้กระปุกละ สองพัน บาทพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็มาให้แม่กินแล้วก็กับต้มน้ำผักไม้พร้อมแหละพี่น้องกินสองสามอย่างแล้วก็ อ่าน้ำต้มข้าวกับอันน่ะ ไข่ ไข่ขาวเนาะตอนนี้ให้แม่บ่เตียงกินอยู่อื้อ <laughs> อ่าทางพี่น้องเพิ่นก็แนะนำว่าดีหลายคนว่าซั่นพี่น้องไอ้ต้มน้ำข้าวนี่ต้มน้ำข้าวเจ้าแล้วก็ ชงกินกับไข่ขาวเนาะพี่น้องเนาะกินทุกเช้าทุกแลงก่อนอาหารว่าซั่น หลายคนก็ว่าดีแล้วเช้าแล้วก็มีหลายพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ให้แม่บ่เตียงกินอยู่ตอนนี้ก็ แล้วก็หักไม้หักยาหักยาพี่น้องเอ้ยอ่าก็แนะนำมาหลายเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยที่ได้แนะนำสิ่งดีๆเข้ามาเนาะอ่าให้ โดย อ่าแนะนำสิ่งดีๆให้บ่เตียงเพื่อที่รักษาแม่ให้มันเซาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆทั้งว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ลาวเฮาก็โทรมาก็หลายพี่น้องเอ้ยให้ให้ไปเอาหวานเอายามาให้แม่กินเนาะแต่บ่เตียงก็ได้กินอยู่ สองสาม อย่างตอนนี้ก็ แล้วก็อ่า <coughs> น้ำอันน่ะต้นต้นไผ่น้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอันตอนนี้ก็เพิ่นแนะนำให้บ่เตียงบ่เตียงก็ยังหาอยู่แต่มันบ่มียังบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะต้นไผ่น้ำแล้วก็หลายอย่างที่ เอฟ ซี แนะนำมาก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็อ่ามาอัปเดตอาการแม่บ่เตียงให้พี่น้องพี่น้องเบิ่งนำกันก็ ถือว่าอ่าดีขึ้นในสักหน่อยพี่น้องก็ยังทรงๆโตเนาะที่ให้ดีปุ๊บปั๊บก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากับโรคนี้ก็ต้องรักษาหลายเดือน เพราะว่าหลายคนนั่นน่ะเป็นก็ต้องรักษาไปตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ค่อยดีเซาไปเรื่อยๆเนาะเอ้าลูกสาวก็เก็บให้เก็บให้นี่ อืม มีหยังอันนี้ลูกดะยาบ่ยามีตู้ อืม อืม ไปซะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็บ่เตียงสิอ่าขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็สิขอตัวออกเดินทางไปถ่ายคลิปคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ได้กินข้าวอิ่มแล้วตำเฮ็ดแซ่บๆสาวใบเฟิร์นตำสู่กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่เตียงโดยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงกับอ่าลูกสาวกับแม่ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
สบายดีลูกหลานสบายดี
สบายดีก่อน
สบายดีไหมลูกทุจ้าลูกทุจ้าลูก
ลูกละ สบายดีสบายดี ทุจ้าทุจ้าทุจ้าเอ
ทุจ้าละเออ
อโอเคบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายปุ๊บปุ๊บปุ๊บบ๊ายบา
เออ
ย